สวัสดีค่ะต่อสวัสดีทุกคนวันนี้ เราจะพามารู้จักกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมหาวิหาร และจุดปฏิบัติธรรมอันสง่างามบนยอดเขาเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดเริ่มต้นของวัดแห่งนี้เดิมทีเป็นเพียงพุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว ที่ดินบริเวณนี้เป็นของคุณภาวินี และคุณอุไรโชติกุลที่มีจิตศรัทธา พวกเขาได้ถวายที่ดินเริ่มต้นจำนวน 25 ไร่ เพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมอ ต่อมามีผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายเพิ่มเติมจนรวมเป็น 91 ไร่อ ในปีพุทธศักราช 2547 ได้เริ่มก่อสร้างเจดีย์ชื่อพระธาตุผาซ่อนแก้วศิริราชธรรมมลมิตรบนยอดสูงสุดของเขาอ ในตอนนั้นวัดมีเพียงกุฏิกระต๊อบมุงจากเล็กๆสองหลังสำหรับพระสงฆ์ที่จะมาปฏิบัติธรรมอ แต่ด้วยแรงศรัทธาของญาติโยมพัฒนาการของวัดเติบโตขึ้น อมีที่พักปฏิบัติธรรมถึง 44 หลัง อมีกุฏิพระสงฆ์ 19 หลัง อศาลาปฏิบัติธรรมขนาด 4 ชั้น อเจดีย์ 9 ชั้น เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอ ในปีพุทธศักราช 2553 วงเล็บเปิดวันที่ 1 กรกฎาคม วงเล็บปิดได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการในฐานะวัดภายใต้ชื่อวัดพระธาตุผาแก้วอ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 วงเล็บเปิดวันที่ 30 พฤษภาคม วงเล็บปิดได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อผาซ่อนแก้วที่ชาวบ้านใช้เรียกมายาวนานอ ในปีพุทธศักราช 2559 วัดได้รับวิสุงคามสีมาซึ่งเป็นการรับรองเขตวิสุงคามตามกฎระเบียบสงฆ์อ สถาปัตยกรรมของวัดโดดเด่นมาก อเจดีย์หลักและอาคารโดยรอบประดับด้วย mosaic สีสันสดใส และเครื่องปั้นเซรามิกหลายล้านชิ้น
ใครเอา100 บาทมาเราก็ทำบุญ
อบนลานหลักตั้งพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขนาดใหญ่สีขาวสง่างามสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลท่ามกลางเทือกเขาและสายหมอก
หนูเดินเข้าไป มงคล
ยังมีสวนสร้างบรรยากาศเงียบสงบเหมาะแก่การฝึกจิตและปฏิบัติธรรม
100 บาทเอารวย 16 ล้านบาท
การสร้างวัดนี้จึงไม่ใช่แค่เพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวแต่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังผู้ก่อตั้งต้องการให้เป็นธรรมภูมิที่ให้ผู้คนได้มาสงบจิตใจ
ไป หยิบผ้าไตรหนึ่งชุดเดินเข้าไปหนึ่งรอบลูก
และเชื่อมต่อกับธรรมะในธรรมชาติ
ใครอยากจะร่วมบุญก็ตามเอาหนูไปยกฉัตรมงคลไป
สุดท้ายวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเขาค้อและเพชรบูรณ์
นางฟ้าทำเสื้อเอาฟอนฟรี ฟรีฟรีฟรี
ไม่เพียงแค่ความงดงามทางสถาปัตยกรรม
อยู่ว่า
แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาและการปฏิบัติธรรมค่ะ
เอาเชิญได้ ห้องนี้เป็นห้อง